ครับสวัสดีครับพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับ รีวิวแคนใหม่นะครับ อันนี้เป็นแคนของหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ อ่าซึ่งสั่งมาประมาณเดือน ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ใช้ระยะเวลาเฮ็ดประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แคนอันนี้บ่ได้ขายนะครับ <laughs> เอามาโชว์ซื่อๆนะครับ แคน F minor นะครับ ฟังเสียงครับ ครับแคนผู้ใดอยากได้แคนก็สามารถติดต่อหาหมอแคนทิวลี่ได้ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ซื้อแคนปั๊บ คันมี Facebook ก็สามารถ เข้าเรียนแคนออนไลน์ทาง Facebook ผมเปิดสอนแคนออนไลน์ได้เฮ็ดคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีหนังสือให้ฟรีพร้อมนะครับ ไฟล์หนังสือให้ฟรี ถ้าผู้ใดซื้อแคนนำนะครับ ก็ตอนนี้สมาชิกก็ประมาณห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อยแล้วห้าร้อยแปดสิบกว่าคนแล้วนะครับ เกือบหกร้อยแล้วนะครับ ผู้ใดสิเป็นผู้หกร้อย <laughs> นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า อ่าหมอแคนทิวลี่ สิเฮ็ดโปรโมชันอยู่ ครบร้อยครบร้อยครบร้อยคนผู้ที่ร้อยผู้ที่ร้อยสมมุติว่าห้าห้าร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยนี่สิให้เข้าฟรี อ่าแล้วก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า จั่งมาท่าเข้าฟรีผู้ผู้ที่เก้าสิบ ผู้ที่เจ็ดร้อยจั่งซี้นะ ร้อยร้อยร้อยฟรีฟรีร้อยคนฟรีเข้าฟรีต่อหนึ่งหนึ่งคนนะครับสิมี ไอเดียพิเศษพิเศษอยู่นะครับมาหั้นแมงมันสิมาตอม ขี้สูดนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาแคนก็ต้อง เมี้ยนใส่ในถุงดีดีนะครับเพราะว่าแมงเขาเอิ้นแมงแมงในแมงมันน้อยมาในบ่ ตัวแมงกินขี้สูดน่ะตัวดำขาวนะ ดำก้านขาวมันสิมา กินแล้วมาขี้ใส่เฮ็ดให้แคนเราเสียหายได้นะครับแม่นราคาแพงปานใด ก็ แคนเต้านี้ซื้อมาในราคา ครึ่งครึ่งหมื่น <laughs> นะครับ ขอบคุณ พี่น้องที่ติดตามอยู่ตลอดขอบคุณและสวัสดีครับ